สวัสดีเจ้าท่านผู้ชมวันนี้เรามาที่วัด
ไปว่าวัดครับ สวัสดีครับวันนี้ตาดามพายกยอครับ มาที่บ้านกล้วยทรายงามครับอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนี่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่น่าจะเป็นตำบลสันมะเข็ดนะครับตอนนี้เขาก็เริ่มลงกันแล้วครับผม
ยังมืดอยู่เลยนะเจ้า เอาเลย ตาแรก อู้ไม่ตันโอ้
ปลาริมหลวง
ปลาตะเพียน ตะเพียน
ปลามาแล้วครับ
มัน ถ้าได้ไปไงนี่มีโอกาสยก ยากนะเนี่ย
จะถึงมาไง เดี๋ยวเอาเกิด
บัตัน
เฮ้ยปลาสร้อยใหญ่มากเหรอ
ปลาสร้อยตัวใหญ่เจ้าท่านผู้ชม โอ้ย ย่ำใส่ปลากันเนี่ย นี่ตายยัง เดี๋ยวสิกินเรียบเลยวะ ยัง โอ้ยปลานิน โอ้ยปลานิน โอ้ปลานินใหญ่
กระโดดลูกกระโดดมันเสียงดัง สวัสดีครับพี่
ให้นะ
นี่จะเป็นไปตาม
เพิ่มแสงนะ โอ้โห
พระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ นี่ต่อ โอ้ปลาไฟมา
เอาเลยคุณป้ายมาตัว
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย ตะเพียนตะเพียน ตะเพียนตะเพียน
เสียงแล้ว เสียงดังห้อย
อยู่ตรงหลังเนี้ยตัวเขาถ่าเฮ้ย
ฝั่งมันป่ายไหม พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ นี่
เดินแจ้ง เอ้า
ซอยครับท่านผู้ชม
นี่
เก็บทีละแต้มครับนี่เป็นป่าออกธรรมชาติเลยนะครับ
ปลาหนองเจ้าหนองหมู่บ้าน โอ้ปลาสร้อยวิท โอ้ยลืมอยู่ใกล้ๆแต่ จะได้ เอาป่าปุ่ง
โอ้กะ
ออก <laughs> ตาสียังออก
ไม่ใช่ นอก
นอกอะ
แต่ตอนนี้ใจสี่
เออว่ะ นี่
ครับป่าซอยครับ
ปลาสร้อยใหญ่เนาะ
คนเหนือห้องป่าซอย หมื่นขนาดห้าหนึ่งเฮปั๊บบันลง
โอ้ตัวใหญ่ เหอะเลยวะหรือปลาสตูป
ป่านั่นออกไง
ปลาสร้อยวิดสูงเจ้า ปลานี่บโดดเลย
นี่
นี่ วันนี้บ่ได้ยืนห้าน ขับเอาเจ้าน้ำเปียงแอว นั่นลุงเปิ่นได้ป่าใหญ่นะเจ้า ป่ายำหูนะ ของเขาเป็นป่านี่ ได้หลายๆก็เยอะอยู่นะมันจะไข่ด้วย
ไหน ละเฮือกะ จะละเฮือกะ
โอ้ เหมือนจะมี <laughs> ปลาสตูปปลาจ้างย่ำ เรือดำเลย เอ้า ตัวเดียวนั่นน่ะ ว้าว ปลาอย่างนั้น โอ้ยไผ่นั่น ไม้มิ่นกะ โอ้โอ้อย่างนั้นบโดดฮอ
ใคร
กะ
นี่ยกใหญ่
โอ้จังยำมาละตัว
เชียงราย เชียงรายห้องป่าจ้างย่ำนะครับ
ลากคำละ โอ้
มาหากิน
ใจ
มาหามัน
เอ้ย
เอา
ตะเพียนตัว ใจจะอยู่บน ขอตะเพียนก่อนได้กะ
ฮะ
<laughs> ข้างไหน
เดี๋ยวนะ ที่ข้างนอก
ติดไหน
แล้วมันปีนเข้ามา ว่าแอลมาได้
เอาติดนั่นมา เอานั่นมาติดตามมาขึ้นไปไหนเฮ้อมาแล้วเออมาแล้วอ่ะ
มันปีนเข้ามาเนี่ย
ตะเพียนใหญ่เนาะ นี่ นี่
นี่ คือ ตะเพียน นี่นะครับ
มันหันเอาก่อนนะ
หาไม่มา
ปั่นปันปั่นปันเข้าไป อ๋อ มันหันเอาก่อนนะ
หาไม่มา
เออ
โอ้เอวต่ำไปขนาดเลย
ได้ แต่กะ
ปื้นเนี่ย
นี่ ปลาเขาไอ้นั่นได้เป็นปกเป็นขวาเลย โอ้โอ้ โอ้ สะดุ้งหมดตกเออตกว่ะ
เฮืองไป เฮือง
เอา
มันที่มันก็ต้องเอามานะเฮียเนี่ย
เนาะ โอ้ ตัวเดียวนี่นะ ตัวใหญ่เนาะ
โอ้ยใหญ่ โอ้โห
ปลาสร้อยปลาสร้อย
อย่างใหญ่ มันมาหนีเลยนะเนี่ย
บดิ้นเลยอ่ะ
ตอนนี้ผมตอนแรกใจ4 เซนไม่30มันฮึกไปครับก็เลยเปลี่ยนเป็น3 เซน ตา3ไม่เช้า เจ้าหล่นบิณฑบาตแล้วนะ ตัวนี้อาศัยไม่ได้นะกระชังอ่ะ
หลอดกะ
หน่อย ก็ไม่รู้เนี่ย
เออมันอยู่เนี่ยตัวห้องลึกแล้วเนี่ย
อ๋อ ถ้าใหม่นี่มันโดนไหนเอา
นิ่มกะฮะ
ใหม่สาวอ่ะ ใหม่สาวตาสามครับท่านผู้ชม
ยี่สก
โดดใบโดดบอดว่ะ ไม่บางนะน้อง
สองตัวกันเลย
ปลาซิกะ
เห็นตัว
โอ้โห
เนอะ เน็ตเนาะ โอ้ เหลืออยู่ ปลาสไตอะ
ปลาซิวแหนว
ปลาซิว
เออ ให้ท่านผู้ชมดูเนาะ
ไหนดูล้อปลาซิว
เอาละ
ว้ายเยเต้ยว่า
ปลาซิวใหญ่มาก
ต้องเพ่แข่งขนาดเนาะ ดินอะ
อย่าง ทำมาเดียว
ปลาสตุบดิเว้ย
อย่าโดดอีกลูกพี่
ปลาสตุบพอเขายำเนาะตัวก็ยำ
เออไอตัวเนี้ยก็ ตัวท้ายหันวัดอ่ะ
เออนี่ แต่มันไก่ น้องเมาห้องมีแล้ว
น้องเมาครับ
มาโอ้ ปลาหวาน
อุ้ยปลาหวาน อู
ปลาหวานตัวใหญ่เนาะ
้ ปลาหวานใหญ่มาก หวานตัวโต โอ้โหปลาเนื้ออ่อน
โหตัวใหญ่ได้เหรอเนาะ
2 แต้มครับ โอ้ยโม่งปลาหวานนี่ดิก้า ครับ
ปลาตะเพียน
เพียดครับโอ้โหจะหลุดแล้วครับ
โอ้ใส่ไปแล้ว
ยกเสียยกปลาเต็กเหรอสะดุ้งไง
อันนี้ขำมันอยู่ไหนตัว บอลจะได้ปลาหวานตัวเนี่ย
ได้5 ตัวล่าปลาหวานเนี่ย
ตัวใหญ่ไงฮะ ฮะ
หลอดเท่ากับหลอดกันนะเซนเกิง ขนมชิวไม่สนใจเลย อันนี้มาเจมาหาป่าขายแล้วมาเอลแน่นอนเนาะ บ้านป่ายชีวิตนี่มันนี่นะ
นั่นก็จมโอ้ จมแม่แต่เจ้าอ่ะ ปลาเกเทีย
ปลาเกทีน้อย นั่นก้าป่าโดตัวเนี้ย โอ้ป่ามาโอ้ปลาข้าวปลาข้าว ตานี่เซนเกิงไงฮะเนาะ ป่าน้ำโก๊กไง
ปลาน้ำนองไหน มา
โอ้เอวโอ้ตายแล้วค่ะ ยีไม่ตายเลย โอ้เอวโอ้เอวเข้าใจเข้าใจ
เหลืออยู่หนึ่งตัว
เข้าใจเข้าใจแอล ลักฟังมันวะ
อุ้ยตกไข่แต่ไข่ว่าปลาสไตล์นั่นน่ะ
ปลาสไตล์ใคร ม่วนละนี่มีเสื้อน้ำเงินอยู่จากหน้านี่ม่วนเฮ้ย
ขอบอกว่าป่านั่นแหละขึ้นขนาดบอน อ้าว
ปัญหาเอาค่ะ เนี่ย ได้อยู่ตัวนี้ผอมไปหน่อยเฮ้ย
ว้าว
โอ้ โอ้ เข้าติดตักแล้ว เข้าใจเอาเมื่อเสื้อเขียวเขาไปตั้งต้นนะสงสัยไปเอางานประขุนบ่อย
เจตวานั่นว่ะป่าจีนนั่นน่ะโดดเข้าในกระชังกันดีว่ะ
เออ
อ้าว
หัว แตง
โดดยิงกันนี่
เอายกติ๊กติ๊กอ่ะ เอายกติ๊กติ๊ก
ตัวจัดไงไอ้เกีย
โอ้เอวเอว
เอ้า โอ้ หยัง เออ
ไอ้อย่างกระป่าก็เข้าดีนุไปด้วยกันเนี่ยก้า
ไห่สุดยอด
ยอด จังมันไง
โอ้ ต้องให้มันมีป่าตัว
ปลาตัวใหญ่เห็นแล้วเนาะ
เก็บทีละแต้มครับ โอ้เอวอยู่นี่ตัว โอ้เอวโอ้มาได้สักกัน
ได้อ่ะ
หาจ้างงามไหม
โอ้
มาต้องมาเลย ตรงนี้มันมีขี้สายมูลแม่น้องฟ้าเนี่ย เป๊เขียวเสื้อแดงเนี่ย
หมวกสารนะคะ โอ้
ม่วนก็ปิด
โอ้
เอาครับ ก็บอกตัวแล้ว
อ้าว
แล้วตัวเดียว ไปกลัวป้าทาหัน ปลาบึกใหญ่ก็เขาจำได้ตัว30 โลก็นะ โอ้
โอ
หัวนี้
้
50 โล โอ้ยแอวป่านั่นเนี่ยสไตล์อ่ะอ้วนอ้วนเงา
โอ้โห มันไข่ลูก
EP นี่ครับท่านผู้ชมคือได้ป่าน้อยครับ ที่แรก สายรายงานว่าป่าเยอะมากครับท่านผู้ชม มาถึงคือป่าแบบตกจำได้กำตัวกำตัว แต่ก็เก็บแต้มไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะพอว่าเป็นยังไงต่อไป ยกเลย
อ้าว มันเริ่มโลมละ
ปลาตัวเดียวอ่ะ
โอ้ยังน่ะ ป่าอย่างนี้ ปลาปก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอว โอ้โห
เนยเนอะ
เปิ่นบอกได้ ว้ายปัญหา
<laughs> ปะทาจะบ่เอาติ๊กติ๊ก
โอ้ ฉันจะไม่ปล่อย ผมมาใส่เปย์เนี่ย
กระดามขึ้นมาแล้วเจ้าท่านผู้ชม ป่ามีน้อยเดียว บ่นักเลย อ่างเหมาะขนาดนัก น้ำก็บ่ปอนักโอ้มาละมาแล้วอ่ะ
แอร์บนได้สองตัวนะวันนี้เนี่ย
กะ
เป็น3 ตัว
เออ5 โลยุ่มได้แกปลาพัด
ตัวป่ายนะ
<laughs> ตามยังเก็บใส่ป่าใส่ในกระชังนั่นเหีย ป่าในเป อ่ะไปเลย ไปเลย ไปหลักไป หลักครัวนะ
ปลาริมก็ได้นะ นี่
ปลาเหนียว นี่ โอ้ปลานิ้นใหญ่เนาะ นี่ปลาริม
นี่
อ๋อ ได้ป่ามาแล้วเดี๋ยวมาเทใส่ถังเจน้ำแข็งไว้เจ้า
ปลาสร้อยเนาะ
ปลาสร้อยกับปลานิ้น
ปลาสร้อยนี่ต้องเจ
บัตร150ไม่ค่อยฉ่ำเลย ได้ปลาหวานตัวเนาะ
นี่ปลาลิม
โอ้ เดี๋ยวมันเอาป่านี่ไปปิ้งก็บอกอยากกินปิ้งป่าใคร
เนี่ยสไตล์มาเถอะนี่
โอ้ ใหญ่ใบใหญ่เงา
ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ ตาดามพายกยอครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาดามไปเลยครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ป่าชมป่ามข้าง